รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่นะครับส่วนเสาร์และอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับ 15:12 น.ครับดัชนีตลาดหลักทรัพย์ในช่วงครึ่งวันเช้าบวกไป 13 จุดนะครับล่าสุดอาการเป็นยังไงบ้างนะครับบวกครับแต่ว่าบวกลดลงดัชนีบวกไป 10 จุดเคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,465 จุด 1,465 จุดนะครับดัชนีบวกไป 9.44 จุดดัชนีบวก 9.44 จุดเคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,465 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 38,748 ล้านบาทโดยมี True Corporation ซื้อขายอันดับ 1 8 บาท 25 สตางค์บวก 55 สตางค์อันดับที่ 2 เป็น Advanced Info Service 167 บาท 50 สตางค์บวก 6 บาท 50 สตางค์อันดับที่ 3 เป็น CPO ผู้บริหารร้านสะดวกอิ่ม 7-Eleven 51 บาท 75 สตางค์ปรับตัวลดลงมา 1 บาท 25 สตางค์อันดับที่ 4 เป็น InTouch นะครับ56 บาท 75 สตางค์บวก 1 บาท 75 สตางค์และอันดับที่ 5 เป็น CPF เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน 27 บาท 75 สตางค์บวก 1 บาท 25 สตางค์นี่คือ 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดในช่วง 15 นาฬิกากับอีก 13 นาทีนะครับส่วนราคาทองคำบ้านเราวันนี้ปรับขึ้นปรับลงรวมแล้ว 4 รอบนะครับโดยปรับลงไป 3 รอบปรับขึ้น 1 รอบรวมแล้วราคาทองคำปรับลดลงมา 100 บาทต่อ 1 บาททองคำถ้าเทียบกับเมื่อวันเสาร์นะครับโดยทองคำแท่งรับซื้อเข้าบาทละ 22,550 ทองคำแท่งขายออกบาทละ 22,650 ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ 23,150 บาทต่อ 1 บาททองคำนะครับทองปรับขึ้นปรับลง 4 รอบรวมแล้วปรับลดลงมา 100 บาทต่อ 1 บาททองคำนะครับเดี๋ยวติดตามดูครับเรื่องของแนวโน้มตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้หลังจากพุ่งขึ้นมาค่อนข้างเยอะรวมทั้งความผันผวนของราคาทองคำด้วยนะครับแต่ว่างานใหญ่งานสำคัญกำลังจะเกิดขึ้นครับถ้าคุณผู้ฟังกำลังมองหาช่องทางเพิ่มค่าเงินออมยุคดอกเบี้ยต่ำอยู่แล้วแล้วก็งานนี้จะเป็นโอกาสดีที่รวบรวมคำตอบมาให้นะครับผมหมายถึงงานตลาดนัดกองทุนรวม Mutual Fund Fair 2016 นะครับ Mutual Fund Fair 2016 งานที่นำกองทุนรวมหลากหลายนโยบาย ที่จะสร้างโอกาสรับผลตอบแทน และระดับการรับความเสี่ยงของแต่ละท่าน ที่มีมาให้เลือกสรรกว่า 1,000 กองทุนจาก 14 บลจ.ชั้นนำ แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่มาให้คำแนะนำและคำปรึกษาด้วยนะครับ พร้อมกันนั้นพบกับสัมมนาเด็ดวิเคราะห์เจาะลึกเทรนด์ลงทุนตลอด 3 วันเต็มๆ 3 วันที่ว่าก็คือตั้งแต่วันที่ 22 จนถึง 24 กรกฎาคมนี้ 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาที่ไหน ที่อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สำนักงานใหญ่ชั้น 7 อาคาร B อาคารตลาดหลักทรัพย์ใหม่นะครับไม่ใช่ที่ศูนย์ประชุมนะครับที่ใหม่เนี่ยอยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกนะครับงานมี 3 วัน 22-24 กรกฎาคม 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาณอาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่ชั้น 7 อาคาร B ถนนรัชดาภิเษกนะครับไปรถไฟฟ้าใต้ดินได้ไหมสะดวกครับเดินทางสะดวกด้วย MRT ไปขึ้นที่สถานีศูนย์วัฒนธรรมและออกประตู 3 นะครับสนใจงานนี้ Mutual Fund Fair 2016 นะครับตลาดนัดกองทุนรวมเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.thaimutualfundnews.com หรือ Facebook ไทย Mutual Fund นะครับงานนี้จัดโดยโครงการให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวมนะครับงานนี้ไม่ไปไม่ได้นะครับส่วนคุณผู้ฟังที่ฝากคำถามมาผ่านทางรายการโดยตรงนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I และตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับคุณนิติพันธ์กัญญามูลคุณอาร์ตนะครับถามว่าตอนนี้โซล่าลงไปแล้ว 10% ตัดใจทิ้งเลยดีไหมโอกาสที่จะขึ้นมีหรือเปล่า ทำยังไงดีอยากจะตัดสินใจแบบสร้างความเสียหายน้อยที่สุดนะครับ ลงไปตั้ง 10% เนี่ยมาถามช้าไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจัดการให้คุณนิติพันธ์นะครับคุณนิติพันธ์เรื่องของหุ้นโซลาตรอนนะครับอีกท่านหนึ่งครับคุณรัฐสุพรชัยเจริญธนพรนะครับถามเรื่องเน็ตเบย์กับเทสโก้น่าลงทุนซื้อไหมแนวรับแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ฝากถามตัวของ CRM บริษัทเชียงใหม่ บริษัทเชียงใหม่นะครับธุรกิจการแพทย์จำกัดมหาชนด้วยนะครับแม้ตัวนี้ ไม่ค่อยได้ตามเลยเอาเป็นว่าทั้ง3ตัวครับทั้งตัว NetBay ทั้งตัว Tipco Asphalt จำกัดมหาชนและ CMR นะครับที่คุณรัศสุพรถามมานะครับเดี๋ยวรีบจัดคิวตอบให้โดยด่วนเลยนะครับคุณผู้ฟังก็เช่นเดียวกันครับสามารถที่จะฝากคำถามมาได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I และตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับเอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวกลับมาดูแนวโน้มตลาดกันหน่อยครับเราสดตรงไปที่คุณเอครับท่านผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ RHB ประเทศไทยคุณธนเดช รังษีธนานนท์นะครับสวัสดีครับคุณเอครับ
สวัสดีครับพี่ธนา
เสียงใสๆสดๆแสดงว่าเมื่อคืนไม่ได้ดูบอลใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ดูครับพี่
ทำไมเสียงไม่แหบเหมือนผมผมรู้เลยนะ
<laughs>
เสียงใสๆอย่างเงี้ยแสดงว่าเมื่อคืนไม่ได้ดูบอล
ครับครับ
นะฮะแต่ว่าอาศัยดูรีรันใช่ไหมครับ
ได้ครับ
เล่นเอาเปรียบกันนี่ครับเนี่ย
อ่า <laughs> มันดึกมากเลยครับพี่
นะครับใช่ครับโอ้โหก็ ตี 4:30 นะ
ครับ
กว่าจะจบก็ตี 4:30 ผมยังโอ้เมื่อไหร่จะจบสักทีเนี่ยทรมานเหลือเกินนะครับตกลงเมื่อคืนเชียร์ทีมไหนครับเนี่ย
ครับ จริงๆเมื่อคืนเนี่ยอยากจะให้โปรตุเกสได้ก็จะได้จริงๆก็ไม่น่าเชื่อนะเพราะดูแล้วแข่งในบ้านฝรั่งเศสแล้วฟอร์มต่างๆฝรั่งเศสดูดีกว่าโปรตุเกสเยอะแต่ว่า
อ๋อ
ก็เซอร์ไพรส์พอสมควรที่โปรตุเกสชนะครับ
เป็นเจ้าบ้านเป็นเจ้าภาพด้วยเป็นต่อเยอะนะครับ
ใช่ครับ
แต่โปรตุเกสก็สามารถสร้างปรากฏการณ์เขย่าโลกได้เป็นผลสำเร็จนะครับ
ครับ
มาวิเคราะห์บอลกันดีไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> นะครับเดี๋ยวชวนคุยเรื่องหุ้นต่อแต่คำถามวันนี้เป็นเรื่องฟุตบอลนะครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวมีให้ลุ้นกันทั้งสิ้นโอ้โห8รางวัลประจำวันนี้จัดเต็มเลยนะครับเอาละครับกลับมาดูเรื่องของตัวแปรสำคัญขอย้อนไปเมื่อสัปดาห์ก่อนก่อนได้ไหมครับคุณเอครับ
ครับได้ครับ
เรื่องเกี่ยวกับตัวเลขการจ้างงานของทางสหรัฐเนี่ย
ครับ
สะท้อนอะไรออกมาได้บ้างครับ
มีมุมมองอย่างนี้ฮะคือหลังจากที่สหรัฐประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนมิถุนายนออกมาดีเกินคาด นะครับก็ประมาณสัก 287,000 ตำแหน่ง ซึ่งในตลาดคาดการไว้ไม่ถึง 200,000 ตำแหน่ง
ครับ
คนก็เลยบอกว่าโอ้โหเงี้ยอเมริกาเศรษฐกิจเนี่ยแข็งปังแต่ถ้าเกิดย้อนกลับไปดูตัวเลขเดือนพฤษภาก็ผิดคาดเหมือนกัน
อืม ครับ
ผิดคาดในทางแย่
อ่า
ซึ่งมันสอดคล้องกับความคิดของทางประธานเฟดที่บอกว่าอย่าไปดูเฉพาะ1หรือ2เดือนเท่านั้น
อืมอืมอืม
ซึ่งผมคิดว่ามันสะท้อนตรงนี้ว่าบางทีเนี่ยการรับคนเข้าทำงานเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงรอยต่อของเดือนก็ได้
ครับ
เพราะเดือนพฤษภาคมเนี่ยตัวเลขแย่มาก
อืม
แต่ว่ามิถุนายนเนี่ยกลับดีมากๆเลย
ครับ
ฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยมันก็ภาพอย่างนี้เราอาจจะเห็นภาพที่มันแกว่งเนี่ยแต่ค่อนข้างจะเป็นไปทิศทางตามที่ประธานเฟดได้พูดไว้ว่า
อืม
ตลาดแรงงานของสหรัฐและเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยอยู่ในทิศทางซึ่งทรงตัวและเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องคำพูดนี้มันสะท้อนกับว่าปีนี้ถ้าดูแล้วเนี่ยเฟดอย่างน้อยน่าจะขึ้นดอกเบี้ยสักหนึ่งครั้งแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์
อืม ครับ
Brexit ก็ตามแต่ผมคิดว่าเพื่อรองรับความเสี่ยงในอนาคต อัตราการเฟ้ออาจจะสูงขึ้นปีนี้ผมคิดว่าอย่างน้อยเฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยสักหนึ่งครั้งแต่คิดว่าไม่น่าจะขึ้นเดือนกรกฎาคมน่า
อืม ครับ เป็นตัวเลขที่ออกมาดีแต่ไม่ได้เป็นตัวกดดันให้ต้องรีบขึ้นดอกเบี้ย
ใช่ครับผมคิดว่าอย่างเร็วที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเดือนกันยาอย่างเร็วนะครับ
ครับ
ถ้าอย่างช้าก็อาจจะเป็นเดือน พฤศจิกาหรือธันวาสักหนึ่งครั้งแล้วปีหน้าค่อยมาดูทิศทางเศรษฐกิจแล้วก็ผลกระทบจากอังกฤษอีกทีหนึ่งครับ
อย่างน้อยสักครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นปัจจัยภายนอกจากเรื่องของตัวเลขนะครับ
ครับ
ทางด้านแรงงานของทางสหรัฐนะครับ
ครับ
ทีนี้ครับถ้าพูดถึงปัจจัยภายนอกเนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยมีปัจจัยภายนอกอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษไหมครับท่าทีของธนาคารกลางอังกฤษเมื่อก่อนเราไม่ค่อยจะให้น้ำหนักมากนักจากนี้ไปต้องให้น้ำหนักไหมและเรื่องของญี่ปุ่นล่ะหลังจากการเลือกตั้งสภาสูงเนี่ยฝ่ายทางอาเบะนะครับเป็นฝ่ายมีชัยจะต้องจับตามองหรือให้น้ำหนักแค่ไหนครับ
ครับเรื่องอังกฤษเนี่ยแต่เดิมทีเรามีตารางแต่เราแทบจะไม่มีใครพูดถึงเลย
BOE เวลาประชุมเราแทบไม่ได้คุยกันเลยนะใช่ไหม
ใช่ครับแต่คราวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ละเพราะว่าเหตุการณ์ตรงนี้มันไปอยู่ความสำคัญส่วนหนึ่งมันไปอยู่ที่อังกฤษงั้นเนี่ยผมคิดว่าในส่วนของแบงก์ชาติอังกฤษประชุมเนี่ยก็คงจะมี การพูดคุยซึ่งแน่นอนว่าคนก็คงจะไปจับตาเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจของ BOE ที่เกิดขึ้นซึ่งจะมีการประชุมในวันพฤหัสนี้นะครับ
Bank of England นะครับวันพฤหัสนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับ แล้วก็ของญี่ปุ่นเนี่ยก็น่าจะเป็นข่าวดีของญี่ปุ่นและของเศรษฐกิจโลกเพราะว่าเมื่อนายกรัฐมนตรีอังกฤษเนี่ยขอโทษนะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเนี่ยทางฝั่งเขาเนี่ยเรียกว่าชนะท่วมท้นนั่นหมายว่าคนก็เรียกว่าเทคะแนนให้นายกรัฐมนตรีสามารถที่จะมีนโยบายกระตุ้นอะไรเศรษฐกิจซึ่งก็เป็นผลดีในส่วนของเศรษฐกิจญี่ปุ่นแล้วก็โลกด้วยเพราะทุกคนคาดหวังว่าอย่างนี้เนี่ยเขาก็ได้คะแนนเสียงเต็มที่แล้วนี่เขาอยากจะทำอะไรที่มันกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ญี่ปุ่นน่าจะได้ประโยชน์และโลกน่าจะได้ประโยชน์อันนี้ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นวันนี้ค่อนข้างจะบวกแข็งแกร่งแล้วก็ส่งผลเชิงบวกให้ภูมิภาคและหุ้นไทยวันนี้ก็ค่อนข้างจะปรับตัวขึ้นต่อเนื่องด้วยครับ
นะครับก็กลับมาที่บ้านเรากันแล้วกันนะครับ ที่บวกได้ล่าสุดยังบวกอยู่ประมาณ10จุดเนี่ยอันนี้ส่งเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ผมคิดว่าส่วนหนึ่งฮะแล้วก็วันศุกร์ตลาดหุ้นอเมริกาก็บวกแข็งแกร่งมากเลยตัวเลขตัวนี้เนี่ยแทบจะไปยืนอยู่เหนือก่อนการประชุมตัวอังกฤษแล้ว นะฮะที่ออกมาก็ตกใจอยู่แป๊บหนึ่งตอนนี้ ตัวดัชนีก็กลับไปยืนอยู่ในระดับที่สูงขึ้นแล้ว
ครับ
เพราะว่าวันศุกร์เนี่ยตัวเลขอเมริกาดีมากสะท้อนกับตัวเลขการจ้างงานที่ดีงั้น
ครับ
วันนี้ ก็มีปัจจัยค่อนข้างดีทั้งอเมริกาทั้งของญี่ปุ่นเนี่ยทำให้แรงหนุนเข้ามาในตลาดหุ้นไทยเนี่ยค่อนข้างจะส่ง บวกประมาณสัก10จุดวันนี้ครับ
ครับส่วนปัจจัยภายในไม่ถามไม่ได้เลยนะครับ เจอคุณธนเดชแล้วไม่ถามเรื่องกลุ่มแบงค์เนี่ยไม่ได้เลยนะผลประกอบการไตรมาส 2/59 ของกลุ่มแบงค์บ้านเราจะเริ่มทยอยประกาศออกมาเมื่อไหร่ครับ
คงจะเริ่มเย็นนี้ครับ
อ๋อเย็นนี้เลยเหรอครับ
ครับแบงค์แรกน่าจะเป็นธนาคารทิสโก้ครับ
ครับ ทางบล.อาร์เอชบี ประเทศไทยคาดการณ์การประกาศผลประกอบการไตรมาส 2 ของทาง Tisco Group ออกมาน่าจะเป็นยังไงครับ
ทิสโก้เนี่ยเราประเมิน Q2 กำไร 1,270 ล้านนะครับก็ฟื้นตัวมานิดหนึ่งประมาณสัก 1.2% Q on Q นะครับแต่ว่าโตค่อนข้างมากคือ
อืม
27% year on year
ครับ
แต่ที่สำคัญนอกเหนือจากเรื่องกำไรที่เติบโตได้ดีเนี่ยตัว NPL ของ Tisco เนี่ยไตรมาสนี้จะเป็นไตรมาสที่ลดลงต่อเนื่องเป็นไตรมาสที่3งั้นถ้าประกอบดูระหว่างตัวกำไรที่ยังเติบโตได้แล้วก็ตัว
อืม
NPL ที่ลดลงเนี่ยทำให้ Tisco เด่นมากแล้วก็ราคาหุ้นถ้าสังเกตดูหุ้น Tisco เนี่ยถือว่าเป็นหุ้นที่เด่นตัวหนึ่งของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ในไตรมาส 2 นี้ครับ
ครับน่าจะกำไรน่าจะออกมาสวยไหมครับ
ผมคิดว่าทิศทาง Tisco จากนี้ไปกำไรจะปรับสูงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับเทียบไตรมาสต่อไตรมาสกำไรน่าจะโตขึ้นเรื่อยๆด้วยเหตุผลก็คือว่าตัว NPL ลดลงงั้น Tisco จะง่ายมากต่อการที่เขาจะลดตัวเลขสำรองหนี้แล้วก็ตัว
ครับ
margin Tisco
อืม
ก็ทรงตัวระดับสูงเพียงแต่ว่าตัวสินเชื่อเนี่ยอาจจะยังติด ลดลงอยู่เพราะว่า
ครับ
ยอดซื้อรถไม่ดีแต่ทุกคนก็พูดถึงว่ายอดซื้อปีหน้าน่าจะกลับมาแล้วเพราะว่าคนที่เป็นเจ้าของ5ปีเนี่ยอาจจะมีความคิดว่าจะเปลี่ยนไปรถโมเดลใหม่งั้นเนี่ยนี่คืออีกหนึ่ง
ครับ อา
catalyst ตัวหนึ่งของ Tisco ที่น่าจะดีแล้วก็จุดที่ดีของ Tisco คือว่า dividend yield เนี่ย 6%
ครับ
งั้นค่อนข้างดีในภาวะที่ดอกเบี้ยมันต่ำอย่างนี้ครับ
นะครับนี่คือตัวแรกที่ผลประกอบการจะออกมาเย็นนี้นะครับ
ครับ
ถัดจากทิสโก้แล้วน่าจะเป็นคิวของใครครับ
ก็คงจะเป็นในกลุ่มของแบงค์เล็กแบงค์กลางอาจจะเป็นเกียรตินาคินธนชาติหรือว่า
อืม
TMB แล้วก็ไปปลายสัปดาห์ถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเป็นคิวของพวกบรรดาแบงค์ใหญ่ครับ
ก็เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะครับเรื่องของผลประกอบการหุ้นในกลุ่มแบงก์ไตรมาส 2บ้านเราก็จะทยอยประกาศออกมานะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับมาดูกันหน่อยครับกรอบทางเทคนิคกรอบสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างสำหรับตลาดหุ้นบ้านเราครับ
สัปดาห์นี้เนี่ยก็คือว่าขึ้นมาค่อนข้างโดดเด่นงั้นผมคิดว่าถ้าเกิดว่ากระแสเงินทุนยังไหลเข้าแล้วก็ตลาดต่างประเทศนี่ดีมากนะครับผมคิดว่ามีโอกาสที่เราอาจจะเห็นตัวเลข 1,500 นะครับแต่ผมคิดว่าถึง
อืม
1,500 เนี่ยผมเชื่อว่าตลาดจะ correction
ครับ
เพราะว่ามันค่อนข้างเร็วและแรงเกินไป
ครับ
นะครับงั้น 1,500 เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเป้านะครับ
อืม
ส่วนแนวรับเนี่ยถ้าเกิดในภาวะที่เกิดความผันผวนซึ่งต่างประเทศเป็นหลักละในประเทศอย่างมากก็ sell on fact หุ้นกลุ่มแบงค์นะ
ครับ ครับ
ผมคิดว่าแนวรับสุดๆเลยก็คงไม่ต่ำกว่า 1,430
นี่คือกรอบสัปดาห์นะครับ
ใช่ครับ
กรอบแนวรับด้านล่าง 1,430 จุดกรอบแนวต้านด้านบนมีโอกาสจะทะลุให้เห็นถึง 1,500 จุดในสัปดาห์นี้นะครับ
ใช่ครับ
แต่ขึ้นไปแล้วแรงเทคน่าจะรออยู่ด้วยนะ
ผมคิดว่าอย่างนั้นครับ
<laughs> นะครับเอาละครับมาดูหุ้นเด่นในมุมมองจากทางบริษัทหลักทรัพย์ RSB ประเทศไทยทิ้งท้ายขอไม่เกิน2เหมือนเดิมครับ
ครับก็เป็นหุ้นออกแนวตัวเล็กกับตัวกลางนะครับ
ครับ
ยังเป็นหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับแต่ว่าเป็นรับเหมาตัวเล็กนะครับเป็น top 4แต่ว่าเป็นน้องเล็กที่สุดก็คือตัวยูนิค
บริษัท Unique Engineering and Construction จำกัดมหาชนนะโอ้ยผมคุยกับหลายโบรกเนี่ยชี้มาที่ตัวนี้หลายโบรกแล้วนะคุณเอ๋
ใช่ครับ ครับ
มีดีอะไรสำหรับตัว Unique ครับ
คือโดยภาพรวมของ sector เนี่ยปีนี้กำไรเติบโตดียูนิคก็จะเป็นตัวหนึ่งซึ่งกำไรเติบโตดีเพียงแต่ว่าเป็นน้องเล็กใน top 4นะครับพี่ใหญ่ก็คือ
อืม
ITD น้องเล็กก็คือ Unique ซึ่งข้อดีก็คือว่าตัว
ครับ
backlog ของเขาเนี่ยจากเดิม Unique อาจจะเป็นรับเหมาที่เล็กมาก
อืม
แต่หลายปีที่ผ่านมาเรียกว่าทำตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นโดยตลอด
ครับ
แล้วก็ปีนี้เราคิดว่าตัว backlog ของเขาจะเติบโตถึง 70% งั้น
อือหือ
ปลายปีเนี่ยคาดว่าจะอยู่ถึง 34,000 ล้านบาทนั่นหมายความว่าไปอีก1 หรือ 2 ปีเนี่ยตัวเซลล์เนี่ยจะรับรู้รายได้
ครับ
อันนี้ไม่รวมโอกาสที่เขาจะได้จากการประมูลงานรถไฟฟ้ารถไฟรางคู่
ครับ
ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอีกงั้นผมคิดว่าโอกาสการเติบโตของ Unique เนี่ยถือว่า potential growth ค่อนข้างดีทีเดียว แล้วปีนี้เราคิดว่ากำไรจะเติบโตถึง
ครับ
32% ปีหน้าเนี่ย 16%
ครับ
นั่นถือว่าเป็นกลุ่มซึ่งมีอัตราการเติบโตที่ค่อนข้างดี แล้วก็มีstory รองรับก็คือเรื่องการประมูลโครงสร้างพื้นฐานครับ
ครับบริษัท RSB ประเทศไทยและคอมเมนต์ซื้อถือหรือขายครับ
ซื้อครับที่ราคาเป้าหมาย 21 บาทครับ
ซื้อยูนิคนะครับด้วยราคาเป้าหมาย21บาทนะครับแล้วซื้อได้เมื่อไหร่ครับ
แนวต้านของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 18 บาท 70 ถึง 19 บาท
ครับ
นะครับถ้าไปแล้วไม่ผ่านเนี่ยโอเคอาจจะย่อลงมา ซึ่งจุดที่ผมคิดว่าน่าสนใจในการรับก็คืออยู่ที่ 17 บาท 70 ถึง 18 บาท
17บาท70ถึง18บาทรอรับได้นะครับ
ครับ
สำหรับ Unique Engineering and Construction จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ขยับมาถึงหุ้นเด่นตัวสุดท้ายครับ
อีกตัวหนึ่งคือหุ้น property นะครับ ซึ่งผมว่าเอาลูกจากนี้ไปจะดีขึ้นเรื่อยๆ คืออนันดา
บริษัทอนันดาดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนนะครับ
ใช่ครับ
ชอบตรงไหนครับ
กำไรเติบโตดีนะครับกำไรปีนี้ทาง
อืม
RHB คาดการณ์ว่าจะโต 14%แล้วปีหน้าโตถึง 30% เพราะว่าถ้าเราดู ยอดครึ่งช่วงที่ผ่านมาไตรมาสแรกเนี่ยอสังหาริมทรัพย์ค่อนข้างซบแม้ว่าจะมีตัวมาตรการ แต่ว่า Pre-sale ของเขาใน Q1 ก็ประมาณสัก 7,000 ล้าน
ครับ
แล้วก็ในครึ่งหลังเนี่ยจะมีการ launch โครงการใหม่ทั้งบ้านนะครับแนวราบแล้วก็แนวสูงเนี่ยรวม ประมาณสัก 18,000 ล้าน
ครับ
นั่นหมายความว่า backlog ที่เขาจะรับรู้รายได้เนี่ยจะมีสูงมาก แล้วก็ณสิ้นไตรมาสหนึ่ง backlog ไปถึง 38,000 ล้านงั้นเรามองว่า backlog ที่มันสูงแล้วเขาก่อสร้างได้เนี่ยจะทำให้ตัวยอดขายเนี่ยน่าจะเป็นไปตามเป้าที่เรามองไว้ แล้วก็ทั้งปีเนี่ยจะทำให้กำไรเขาเติบโตค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
อย่างที่คาดการณ์ 14%ปีนี้ปีหน้า 30% นั่นถือว่าอนันดาเนี่ยถ้าเกิดว่า
ครับ
สามารถที่จะก่อสร้างได้ตามเป้าหมาย แล้วก็รับรู้ได้เนี่ยจะถือว่าเป็นหุ้น growth stock เริ่มต้นตั้งแต่ครึ่งหลังปีนี้แล้วก็ต่อเนื่องไปปีหน้า เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับ
ครับ Recommend อย่างเป็นทางการของบริษัทหลักทรัพย์ RSB ประเทศไทยซื้อถือหรือขายครับ
เราแนะนำซื้อนะครับตัวแล้วก็ราคาเป้าหมายที่ 4.70 บาทครับ
ซื้ออนันดานะครับราคาเป้าหมาย4บาท70สตางค์นะครับ4บาท70สตางค์แล้วซื้อได้เมื่อไหร่ครับ
บริเวณแนวต้านสำคัญอยู่ที่ 4.30 บาท
ครับ
ถ้าเกิดไม่ผ่านเนี่ยนะครับอาจจะรอย่อประมาณสัก 4.10 บาทถึง 4 บาทนะครับบริเวณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจครับ
4บาท10ถึง4บาทถ้วนก็ซื้อได้แล้วนะครับ
ครับ ครับ
เหลือครึ่งนาทีสุดท้ายมีอะไรเพิ่มเติมครับ
ก็ช่วงนี้ผมคิดว่า sentiment มันค่อนข้างดี แต่อย่าลืมว่าหุ้นก็ขึ้นมาค่อนข้างเร็ว
ครับ
กลุ่มแรกกลุ่มแบงก์เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้มีเซอร์ไพรส์เนี่ยก็ระมัดระวังนิดหนึ่งว่าจะมี sell on fact นะครับแต่ถ้าเกิดหุ้นขึ้นด้วย
อืม
fund flow ต่างๆ ตลาดหุ้นต่างประเทศมันดี เพราะว่าคนคาดว่ากรกฎาคมนี้เฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ย หรือจะมีข่าวจาก BOJ ก็แล้วแต่ แต่ผมคิดว่าบริเวณ 1,500 ถ้าขึ้นไปแตะ อย่างที่เราได้คุยกันวันนี้เองเนี่ยคิดว่าน่าจะมีแรงขายออกมาค่อนข้างมากนั้นก็ระมัดระวังตรงนี้เหมือนกันครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณนะครับคุณเอครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณธนเดช รังษีธนานนท์ท่านผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ RHB ประเทศไทยนะครับมองตลาดหุ้นนะครับขึ้นแรงปัจจัยภายนอกก็ไม่ช่วยมีส่วนช่วยส่งนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการประกาศผลประกอบการไตรมาส 2 ของหุ้นในกลุ่มแบงค์ที่ทยอยประกาศออกมานะครับเจ้าแรกน่าจะเป็น Tisco Group นะครับ Tisco Group เย็นๆนี้น่าจะประกาศออกมาเป็นบริษัทแรกในกลุ่มแบงค์นะครับ